พุทธานุภาพเอ่ยนำพ้น เกิดสรรพมงคล เอ่ยน้อยใหญ่ เท วา อารักษ์ ทั่วไป ขอ ให้ เป็นสุข เอ่ยสวัสดี ธรรมา นุภาพเอ่ยนำพ้น เกิดสรรพมงคล เอ่ยเสริมสิ่งเทพช่วยรักษา ปราณีให้สุขสวัสดี เอ่ยทั่วกัน สังฆานุภาพเอ่ยนำพ้นเกิดสรรพมงคล เอ่ยแม่นมันเท เวศคุ้มครองเอ่ยป้องกันสุขสวัสดิสันเอ่ยทั่วไป